วันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของน้ำนมอีกแล้วนะคะ คนที่ติดตามกรเนี่ยก็จะพอรู้ว่ากรเนี่ยมีน้ำนมที่เยอะมาก แล้วก็คน DM มาถามเยอะมากเช่นกันนะคะ ว่ากรมีเคล็ดลับอะไรปฏิบัติตัวยังไงทำไมถึงมีปริมาณน้ำนมที่มากขนาดนี้ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ทำสถิติไปได้ที่ 14 ออนนะคะ โดยที่ใช้เครื่องล้วนยังไม่ได้ปั๊มมือต่อด้วยซ้ำค่ะ จริงๆ แล้วก็มีแชร์ไว้ในโพสต์หนึ่งด้วยนะคะ ว่ากรทำอะไรกินอะไรแล้วก็ดื่มอะไรนะคะ ซึ่งหนึ่งในเครื่องดื่มที่กรดื่มเป็นประจำเลยก็คือน้ำหัวปลีของ Mommy Booster นั่นเองค่ะ ดื่มแล้วน้ำนมมาเยอะมากแล้วก็เข้มข้นมากด้วย มีสต็อกไว้ให้เจ้าแฝดทานยาวๆเลยค่ะ โดยเฉพาะน้ำหัวปลีรสน้ำผึ้งและพรุนขิงค่ะ เขาได้รับตราทางเลือกสุขภาพ คือมีปริมาณน้ำตาล ไขมัน โซเดียมผ่านเกณฑ์ดีต่อสุขภาพนั่นเองค่ะ คุณแม่หลังคลอดทานได้ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยค่ะ น้ำหัวปลี Mommy Booster คัดเลือกวัตถุดิบเองโดยการใช้หัวปลีออร์แกนิก พันธุ์หัวปลีที่ Mommy Booster เลือกใช้ มีสารสำคัญในการเพิ่มน้ำนมสูงสุด รับรองโดยงานวิจัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ที่กันชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือน้ำหัวปลีของ Mommy Booster เนี่ยเขาไม่เติมน้ำตาลแล้วก็ไม่มีสารกันบูดด้วยค่ะ แถมยังมีแสดงปริมาณน้ำตาลและแคลอรี่บนฉลากโภชนาการข้างขวด เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ๆที่กลัวอ้วนดื่มได้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ